พ่อบุ้งบ่ได้อะจำชื่ออีกแล้ว <laughs> ได้อย่างมา
แต่นี้ทั้งรถน่ะ
ใส่แล้วนี่ของผู้ใดเนี่ย
นี่เดี๋ยวตาดำ
ของตาเตี๋ยครับของพ่อตาเท่าไหร่เนี่ยตัวนี้เอาเบิ้งตัวนี้ดีกว่า
7,500
โอ้ตัวผู้ 7,500เอานี่ครับตัวผู้ 7,500ครับบนห้องไว้ ตัวไรอยู่ตัวนี้เหรอ ตัวไรบ่พ่อ ตัวไรอย่างน้อยบ่ ตัวไรอย่างน้อยบ่เนี่ย
ได้อยู่
ได้อยู่เนาะ เขาเบิ่งอยู่บนรถเดี๋ยวปุ้งอะ
ครับ
ได้อันใด
เดี๋ยว
คือบ่เอาลง
มันชวนเขาไหมเขาน่ะ
อ๋อส่งเขาเอา
ไม่เอาลงมันก็คนเปิดซื้อก็บ่ดีว่ะ
แม่น 7,500ตัวพ่อฝากเบอร์บ่มีเบอร์โทรศัพท์บ่
นี่
มีบอกครับฝากเบอร์บ่ เอาฝากเบอร์เนี่ยนะพ่อ
เวียดเวียด
เดี๋ยวไปอย่างนั้นเนี่ยที่
บ่เอาจ้ะ
เวียด
บ่เป็นหยังนะครับบ่ฝากบ่เป็นหยังครับ
บ่
เออเรายินได้ขายอยู่นี่แหละครับโอเคครับคุณครับพ่อครับ
ขายอยู่นี่ก็ได้หรอก บ่ได้ยากหรอก
ไปเบิ่งของพี่พ่อ ใช่ล่ะ
นี่เด้
หัวงามตัวเนี่ยตัวผู้ ส่วนเขาไม่ไหมเดียเนี่ย
ส่วนเขาไม่ผมเฮียแต่เขาคอกก็ตื้อมาจับมาบ่ายมัน
โอ้มันถูกแดดตัวนี้พ่อเพิ่งมันท่าแสงเนาะ รายเท่าไหร่เนี่ยพ่อ
ว่าล้านละ 9,000
โอ้บ่ถึงหมื่น โอ้ตัวผู้ทั้งสองตัวเลย
ครับ
อยู่ 9,500
เออ
เออเรา 9,500พอหมื่นเนาะวะ นี่ครับสองตัวก็เป็นผู้บ่าวสีแดงๆสูงก็ประมาณร้อยเท่าไหร่บุนี่โอ้ย 120ได้แล้วล่ะนี่
ได้แล้ว
เนาะแล้วเป็นตัวผู้ทั้งคู่เนาะผู้บ่าว ผู้บ่าวทั้งคู่ตัวเนี่ย
ทำตัวกันได้ปุ่นอ่ะ
เป็นผู้บ่าวแล้วเนี่ยเป็นผู้บ่าวแล้ว
อันไหนก็นะ
เป็นผู้บ่าวแล้วสันดอกวะงอนเนี่ย เอาพ่อบุ๊กบอกเบอร์นี้นะเอาบอกเบอร์
ฮะ
บอกเบอร์โทรศัพท์แน่
081
ครับ
025
ครับ
1400
ครับพ่อบุ้งเนาะเอาพ่อบุ้งครับมันหมานนะครับเด้อมื้อนี้เด้อวานนี้หมานบ่วานเนี่ย
ครับ ครับ บ้านนี่ครับ
พ่ออีกพ่อสวัสดีครับผม เอาแม่ลูกมาติมื้อเนี่ย
ครับ
เป็นลูกแรกติพ่อ
ลูกแรก
โอ้ลูกโคดีนะลูกตัวเองนี่
อันราคา 23,000
ราคา 23,000เปิดไว้เนาะแม่เขาทับยังอ่ะ
ครับแล้ว
ทับได้จักเดือนแล้วมีลูกแล้ว
ได้เดือนกว่าๆ
เป็นมันเนาะแม่เนาะ เป็นกว่าๆแล้ว 23,000เนาะลูกก็โก้ดีอยู่ลูกแม่ก็สูงร้อยเท่าไหร่แล้วเนี่ยร้อย
40
เนาะมีอยู่เนาะลูกก็จะได้อยู่ประมาณจาก 120ได้ว่าพ่อลูกกันนะเนาะลูกหลังดีได้เนาะสวยโก้ของเราอยู่ 20,000เท่าไหร่ก็
23,000
23,000เอาพ่อฝากเบอร์นะฮะถ้าว่าอยากได้น้ำนั่นนะ
062
062
647
647
73
73
35
35พ่อยังครับผม
พ่อไสว
พ่อไสวเนาะพ่อไสวบ้านอยู่ไหนครับเนี่ย
บ้านหนองคันภูเขียว
โอ้มาจากภูเขียวเนาะโอ้โก้ดีนะเอาเบิ้งลูกครับเบิ้งลูกคักๆ23,000ครับลงห้องไว้เนี่ยแม่ก็ขาดีลูกแรกนะพ่อ ลูกโก้เราอยู่ครับเนี่ย นางนาดีสันตัว แข้งขาใหญ่พร้อม เอาโทรหาเราแล้วครับเนี่ย23,000ครับเนี่ย ลูกมันจะได้จาก6 เดือนได้ยังหื้อนี่พ่อ6 เดือนนะลูกเนาะ เย็นโก้ อันนี้แม่เขาครับ 23,000เอาป๋าได้ยังมาป๋า
ได้ควายมาตัวนึงครับ
เดี๋ยวเอาขอบคุณครับผม
ขายบ่ได้ดอก
เอาเนี่ยไปยังเอาเนี่ย <laughs> เอาลูกเราครับเนี่ยแม่ลูก 23,000ครับ ลูกแรกอันนี้แม่เขา
ราคา 6,500
อันนี้ 6,500เนาะอ๋อครับนี่ตัวนี้ของเราครับ 6,500เราห้องไว้ทำกันครับโทรหาเราครับ โอ้คุณยายเท่าไหร่เนาะคุณยายนอนอยู่ไหนเนาะ คุณยายคุณยายผู้ใดผู้เนี่ย <laughs> เอานี่เราห้อย 6,500ครับตัวนี้ ตัวแม่ตกน้ำเลี้ยงจะน้อยมันมีลูกยังเนี่ยพ่อ ถอดออกมา เออ เป็นงัวแม่ห้างลูกกับสุนตัวเนี่ย เอา 6,500ครับโทรหาเราครับผม ของพ่อเอาพ่อเอาดิครับผม ได้อย่างมามื่อเนี่ย เอามาสองคมเจ้โอ้อันนี้คมผู้เบาบึกๆนี่เด้เนี่ย
ครับผู้เบาบึกนี่
เป็นยังไงเนี่ยเป็นลูกแรกลูกยังไง
เอาลูกที่สอง
ลูกเขาเป็นลูกหลอดยังไงคือ
ลูกหลอดครับ
กล้ามดีแท้นี่ไหม
ลูกหลอดขาบึกเลย
โอ้จากเดือนแล้วเนี่ย
หาเดือนกว่าครับหาเดือนกว่า
เออแม่เขามีลูกยังไง
ยังครับ
มันเปิดเท่าไหร่พ่อตัวเนี่ย
เปิด26,500ครับ
โอ้26,000อู้แม่ก็ใหญ่ตัวนี้เนาะ
แม่ใหญ่แม่ใหญ่ลูกใหญ่ลูกขาเติบ
โอ้ฮักเป็นแม่ขาวให้ลูกดีเนาะป้าดให้ลูกเกินตัวสี เม็ดสีมันจะใส่เนี่ยโอ้ให้ลูกให้พ่อเบิดนี่เนาะ
ครับไปทางพ่อหมดเลย
ให้ลูกดีถึงว่าตัวนี้ไปให้ลูกที่สอง แม่ก็สูง145ได้บ่นี่
ได้
บวกลบเนาะ
ครับ
ลูกได้บ่ตัวนี้
ลูกมันก็
โอ้ลูกก็125ได้วะ
120ขึ้นอยู่ดอกครับครับ
20 ขึ้นเนาะบอกลบเนาะ 25,000 26,500
26,500 ครับ
26,500 ปาด
ต่อได้แน่ ต่อได้แน่
ตัวละ13,000
ครับตัวละ13,000
<laughs> โอ้ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์ได้ไม่ใช่ลูกเขานี่เนาะ
ได้เลยละ
โอ้พุ่นล่ะยังมาเซานมด้วยอยู่ปาดเนื้อหนังดี
ผากวางอีกเลย
เลี้ยงดีแท้เนาะลูกเลี้ยงลูกดีแท้เอาพ่อบอกเบอร์เนี่ยพ่อ
083 770 4794
083 083 770
70 4794
4794พ่อสำนึกอยู่อันเพียงคอเนาะโอ้อยากเซานมจังน้อยนี่แหละมันไทยเบิ้งคักๆในเปียงนี่ไหม
ครับผม ไปเบิ่งคนละดีปวด
เอาเบิ้งตัวนี้
เพิ่นตัวครับ
ของพ่อไหนไหนมา
ก็
อันใด
ตลอด
อันใดของพ่อไหนในคมเดียวนี่เด้ของพ่อ
ครับ
ของพ่อนำมาคมเดียว เนาะเอาพ่อขอบคุณครับสนะ
ครับผม
โอ้พุ่นละเลี้ยงนมแม่ด้วยพุ่นละโอ้
แม่ยังคักเลย
โอ้เราก็เป็นหัวไทยไทยใหญ่เด้นี่เนาะบ่แม่น
ไทยไงแม่ไทยไง
เออมันก็ให้ลูกดีแท้วะเฮ้อ
ลูกก็น้ำพอเลยลูกอ่ะ ลูกก็น้ำพอเลย
โอ้ส่งลูกเบิดเลย
ครับ
นอกเนิกแม่นเบิดเลยเนี่ย
แม่นหมด
โอ้ขอท้าไว้งัวตัวนี้
ไงไงคักก็
นะครับเบิ่งสายพันธุ์เบิ่งการส่งลูกเบิ่งความงามพี่น้อง
แข้งขาไง
อันผมก็มักงัวบางซี่ล่ะ แม่บ่บันไดแต่หาลูกงามนี่โอ้หายาก เนี่ยแม่กับไทยธรรมดาเขาได้สูงเนาะแต่หันละโอ้นมเราเนาะ
ครับไทยไงไทยไง มันยาว
โอ้ <laughs> เลือดที่ดีวะ คักแท้วะ 26,500เราห้องไว้นะครับโอ้ไปถึง30,000อีกต่างหาก
ต่อได้อีกคน
เอา พ่อกับพ่อหลอดพ่อหลอดสวัสดีครับผม อีพ่อสวัสดีครับจะเพิ่งไป เท่าไหร่ก็แม่คู่เดียวไม่รู้คู่เนี่ย
17,700
17,700 17,700เอา
ลูกแม่ย่างดี
ตัวเมียเนาะลูกแรกก็พ่อ
ลูกแรก
แม่ก็สูง140ดูตัวนี้ ห่วงลูกห่วงนมมัน เอาพ่อเราบอกเบอร์นี้เอา
093 546 9025
ครับ 17,700เนาะลูกตัวแม่ลูกแรกเนาะ
ลูกแรก
แม่ครับยังเหรอถามก่อน
บอว่าท่านทับดอกมันจอยอยู่
เนาะ แม่ได้จะเรียนแล้วบุญเนี่ยลูกมันนะลูกมันนะ
ลูกมันก็สิ
สิ
5-6 เดือนนี่ละ
เอาเนาะเอาเบิ้งชัดๆครับ
มัน จอยมันงัวฝูงเขา
โอ้ แต่ลามผูกได้แล้วส่วนเข้าดูแล้วเนาะนี่เนาะ
แมน ลามผูกได้
ลูกแรกพร้อมตัวเนี่ย 17,700เอาพ่อรอเขาครับผมอันนี้แม่นบ่นี่
ลูกแรก แมน อันนี้หังพอนึก
ของพ่อนึก ลูกมันกินนม
จอย ลูกนมงัวเป็นหลายตัว
คันเอาไปแยกออกไปนี่ก็ที่
แยกออกไปเอา
สมบูรณ์นะขึ้นข้าวเดียวซะแล้วเนี่ย บ่
กินยาโลด
มีตัวนี้อย่างเนาะพ่อเนาะ
บ่มี
กินยาดีพร้อมลูกแรกพร้อม
ตำนี้แต่ว่ามันจอยแหละมัน
<laughs> มันกินบ่อิ่ม
กินบ่อิ่มงัวเพิ่นหลายตัว
นั่นบ่อิ่มก็ลูกกินนมอีกต่างหากเนี่ยลูกโก้ที่ดีว่ะเบิ่ง เนี่ยลูกเราครับ ส่งลูกดีเนาะ ลูกแรกอีกต่างหาก บ่ถึง20,000ซ้ำตัวของเราก็ได้
เอาไปแค่เลี้ยง ลามกกหลักเดียวลืม มันก็บ่ ว่ามันอยากอ้วนใจวะ
หาได้บ่พอ
ฮะ
15ได้บ่
15โอ้มันบ่ถึงทุนปานใดนี่บ่เลี้ยงกันห้องมื้อเช้านี่มันก็ห้อง18,500กันกับตัวนั้น
อันนี้แม่นี้สวัสดีครับผมให้ตัวมื้อเนี่ย
ได้มาตัวเดียวจ้ะ
อันผู้สาวนี่ติ
จ้า
สาวได้จักปีแล้วเนี่ย
ตัวนี้ได้ปีกว่าจ้ะ
ห้องไว้เท่าไหร่ก็
16,500
16,500เอาแม่นี้บอกเบอร์เนี่ย ครับ
0625566575
ครับของแม่นี้เนาะ16,500ครับ โอ้สูงดีตัวเนี่ยอ้วนอุปุกดีดีวะ
มันเป็นพลานหินมันไหลลงมองเดียว
ตัวเมียเพศดำ สูง140เลย30กว่า38เกือบ140ไปแล้วครับเนี่ย ครับตลาดนัด บ้านหนองขาม ตำบลหนองขามอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิครับตลาดเป็นตลาดแห่งเก่าครับพี่นี่ครับตลาดเก่าตลาดแก่ครับ โอ้พ่อของ เอาคุณพี่ พ่อสิทธิ์ ผู้บ่าวโก้ใช่เนี่ย เท่าไหร่เนี่ยตัวเนี่ย
8,500
8,500เอาเนี่ยครับผู้บ่าวโก้ตัวนี้8,500ครับเนี่ย
โอ้ว้าวลูกรอ
ของพ่อสิทธิ์ครับ มันเบอร์เดียวกับผมแม่นี้เมื่อกี้นะครับเด้ออันเดียวกันครับเรามาน้ำกัน เราเป็นพ่อเฒ่ากัน <laughs> พ่อเฒ่าของแม่นี้ครับเนี่ยเอา8,500ครับตัวนี้เราห้องไว้ครับ เอาพ่อสิทธิ์ขอบคุณครับผม เอาครับมาพ่อกับ
กินยาดีใช่ปะ
พ่อ พี่สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อันเอ้าช่อง YouTube ด้วยเนี่ยทีปกรณ์ฟาร์มเนาะ
ที่ประกรณ์ฟาร์มครับมาจากเมืองเลยเหมือนครับ
เดี๋ยวจังใดคือมาไก่แท้เนี่ยเอามือเนี่ย
เที่ยวตลาดหนองขาม
ได้บ่ล่ะได้จากตัว
ได้งัวน้อย2 ตัว
นี่เดียว
ครับ
นี่ตัวนึงนี่ตัวนึง โอ้ผู้สาวเสี่ยวไปใดจังหวัดเลยหมดนี่ถึงไหนเนี่ย
ไปฝากซ้ายเลี้ยงจังหวัดเลยพุ่นนะครับเนี่ย
โอ้
อำเภอหนองหินเฮาพุ่นเด้อ
เดี๋ยว เอาเปิดราคาพร้อมบอกขึ้นไหนเนี่ย เปิดพร้อมบอกขึ้นไหน หรือว่าสิเอาไปเลี้ยงก่อน
อยู่ คันเพิ่นอยากเอาไปต่อก็ได้ครับ อยากเอาไปต่อ
เออ ครับ มีคนมักนำอ่ะ
ครับ
ทั้งจังหวัดเลยอ่ะว่าติ
ครับ
ว่าเท่าไหร่ราคาตัวเนี่ย
คันไปฮอดบ้านก็สิแพงแน่
เอาเป็นที่เป็นฮอดบ้านเป็นเท่าไหร่
ประมาณ 17 18 นี่ละ
ตัวหนึ่งอ่ะ คือสอง
ไปต่อกันสองครับ คู่แพ็คคู่
โอ้ แพ็คคู่
ครับผม
โอ้ นี่ตัวหนึ่งประมาณ 18
ครับ
18 กับตัวละ 9,000 นั่นตัว
ครับ ครับ
นี่ตัวหนึ่งเนาะ
ครับ
เอานี่อีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวนะ เบิ่งอีกตัวหนึ่ง นี่อีกตัวหนึ่ง สองตัวนี่
เท่าไหร่ล่ะอีนี่
เพิ่นขายแล้ว เพิ่นซื้อเอาแล้วเนี่ย เพิ่นจะเอา เพิ่นฮ้องไว้ตัวละ 9,000 สองตัว ขายแพ็คคู่
บ่เป็นเสียก บ่เป็นเสียก
บ่เป็นเสียก เอาถอยออกมาละ ถอยออกมา
ลูกมันน่ะ ว่ามันไปเด็ดขายเลย
นี่ครับ สองตัวนี่ตัวหนึ่งครับ ของเรา เสีสีแดงดี เอาพี่ ทีปกรณ์
ครับผม
ทีปกรณ์ฟาร์ม
ครับ
แชนแนล เอาฝากช่องก็ได้ เอา
ฝากช่องเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ช่องน้อยๆ ทีปกรณ์ฟาร์ม
ครับ
ไปก็หากินนำตลาดนัดนี่แหละพี่น้อง
เออ ครับ
หาถ่ายคลิปหาหยัง หาซื้องัว หาซื้อหยัง
คันได้ราคาถูกๆ ก็เอาไปฝากพี่ฝากน้องเนาะ
ครับ ซื้อไปฝากพี่ฝากน้อง
เอาฝากเบอร์เนี่ย
บ้านเพิ่นแหละ
ฝากเบอร์เนี่ย
เบอร์ติดต่อก็ 092
ครับ
4351
ครับ
324 เบอร์นี้โทรได้ตลอด
ครับ
24 เด้อ
มีไลน์พร้อมบ่
ครับ เบอร์นี้เบอร์ไลน์ครับ เบอร์ไลน์
โอ้ ครับ ครับ เอายินดีต้อนรับครับพี่
ครับ ครับ
พี่ตำรวจบ้านเนาะ
ครับ
เออ เรียกแต่ตำรวจบ้าน <laughs> ครับ ยินดีต้อนรับครับผม เป็นจังใดก็ฝากเข้าไปเบิ่ง เข้าไปติดตามช่องให้เรานะครับเด้อ ทีปกรณ์ฟาร์มแชนแนลเนาะ
ครับผม
ครับผม เอาครับ ขอบคุณครับผม ครับผม ขอบคุณครับ
ครับ ครับ
มาเยี่ยมมาหากันเนาะ เอ้ย เดี๋ยวผมจะไปเยี่ยมไปแถวจังหวัดเลยกันแล้ว ไปเที่ยวหากันแล้วว่าตอนนี้
ไป ไป ไป
ครับผมครับ
มีเวลาไปเที่ยวก็ไปเที่ยวเด้อ
ครับ ครับ ที่ไปเที่ยวอยู่จังหวัดเลย บ่อนเที่ยวหลายเนาะ นี่ตัวนี้ของเราครับ เนี่ยเราจะเอาไปฝากพี่ฝากน้องเรา เราซื้อได้แล้ว เราบอกว่าส่งฮอดจังหวัดเลย นี่ตัวละ 9,000 ครับพี่น้อง นี่ตัวหนึ่ง สองตัวนี่ เรามาซื้อ ครับ ครับ วันนี้ก็สิขอจบคลิปตลาดนัดบ้านคอนสวรรค์ในซ้ำนี้ โอ้ อยากออกกล้องวะเนี่ย กับผู้บ่าวหล่อๆ ตัวนี้ครับพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่องพอเพียงเลี้ยงตัวใดนำนะครับพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ ขอจบคลิปนี้ไปซ้ำนี้ครับ สวัสดีครับ เอานอนแล้วพุ่นละผู้บ่าวหล่อๆ เนี่ย หล่อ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 จัง เอา